เหมือนได้ชีวิตใหม่แบบพูดแล้วจะร้องไห้แบบประทับใจมากแบบ คือตอนแรกมันพังมากแล้วมันก็แบบ
อืม
15 ครั้งนะคะมันคิดว่าแบบว่าจะทำไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยแต่แบบจิ๊บก็แบบ
อืม น้ำตาไหลเลยอ่ะโอ้ย
<laughs> อดทนรอแบบว่าคุณหมอก็คือแบบมีจรรยาบรรณมากแล้วก็บอกว่ายังทำไม่ได้อะไรเงี้ยทั้งที่ถ้าไปที่อื่นก็คือ
อืม จะได้ทำ
เขาก็จะทำแล้วแต่แบบเราก็มั่นใจกับหมอมากแล้วก็คุณหมอก็เนี่ยทำมาครั้งสองครั้งแล้วคุณหมอก็บอกเออยังไม่จบนะยังต้องรอนะจิ๊บก็อดทนแล้วก็แบบครั้งนี้รู้สึกว่าดีที่สุดตั้งแต่มันพังมาแบบเออประทับใจมากมันอาจจะไม่ได้สวยเท่าเคสอื่นๆของคุณหมอเพราะว่าของจิ๊บมันพังมากไงแต่คือมันสวยที่สุดเท่าที่เราจะทำได้แล้ว
อืม เออ อืม หมอทำดีสุดแล้วไม่ต้องกังวลอืม
โอ้จิ๊บแบบว่าแบบ จิ๊บพูดกับคุณหมอก่อนผ่าตัดครั้งนี้ว่า
อืม
คือจิ๊บรับความผิดหวังไม่ได้แล้วนะแบบเหมือนกับจิ๊บป่วยอยู่แล้วแบบว่าถ้ามันผิดหวังอีกทีจิ๊บคงแย่แน่เลยแล้วคุณหมอเขาบอกว่าเขาจะทำให้เต็มที่แล้วมันก็แบบโอ้ดีอะ
อืม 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 อ่า หมอเต็ม